ป๋าขอหวย3ตัวตรงๆ459 459 459
อันนี้เลขมาจากไหน
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1งวดวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2563เลขที่ออก4 8 9 4 8 9 4 8 9
459 459
มีเลขอื่นไหมอีกสักตัวท้ายอีกสักตัว
สองตัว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 
24 24 24ไหม 24 ออกแน่
เลขท้ายสองตัว นี่ถ้าเกิดถูกขึ้นมา
ที่ร้านมีข้าวผัดปลากระป๋อง
ถ้าถูกขึ้นมานะมึงเอ้ย
มึงเอ้ย3 ตัวตรงๆ
มึงเอ้ยดังแน่นอนเมื่อกี้
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2563เลขที่ออก2 4 2 4ฟังอีกครั้งนะคะ2 4
24 ออกแน่
เลขท้ายสองตัว
24เหรอ ลองดู 24
24 จัดไป